Falcon MAX MIG 350 นะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องเชื่อม MIG นะ กระแสเชื่อม 350 แอมป์เต็มนะครับ แล้วก็แรงดันใช้ 380 โวลต์ 3 เฟส ตัวนี้เหมาะกับใคร บอกเลยว่าเหมาะตั้งแต่งานอู่รถดัมรถขุดขึ้นไปนะ แล้วก็งานซ่อมงานผลิตบุ้งกี่แมคโครนะครับผม อู่รถไถอะไรพวกนี้ไปจนถึงงานระดับโครงสร้างหนักนะครับผมแท่นขุดเจาะอะไรพวกนี้ที่เชื่อมงานหนาแบบ 10-20 มิลตัวนี้ต่อเนื่องทั้งวันได้สบาย สวัสดีครับกลับพบกันอีกครั้งกับเครื่องเชื่อม Falcon ครับอย่างที่ผมบอกไปในคลิปก่อนๆนะว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มรีวิวเครื่องรุ่นใหญ่ๆมาเรื่อยๆนะครับผมแล้ววันนี้ก็อีกหนึ่งรุ่นนะกับเจ้าตัว Falcon MAX MIG 350 นะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องเชื่อม MIG นะกระแสเชื่อม 350 แอมป์เต็มนะครับแล้วก็แรงดันใช้ 380 โวลต์ 3 เฟสไฟบ้านใช้ไม่ได้นะต้องเป็นไฟโรงงานเท่านั้นนะครับตัวนี้เหมาะกับใครบอกเลยว่าเหมาะตั้งแต่งานอู่รถดัมรถขุดขึ้นไปนะแล้วก็งานซ่อมงานผลิตบุ้งกี่แมคโครนะครับผมอู่รถไถอะไรพวกนี้ไปจนถึงงานระดับโครงสร้างหนักนะครับผมแท่นขุดเจาะอะไรพวกนี้ที่เชื่อมงานหนาแบบ 10-20 มิลตัวนี้ต่อเนื่องทั้งวันได้สบาย รับได้ทั้งงานซ่อมงานสร้างนะครับอ่ะมาดูที่ตัวเครื่องก่อนเลยอย่างแรกอยากให้ดูด้านหลังครับมาเข้ามาเลยพัดลมตัวนี้นะครับผมขนาด 8 นิ้วนะแล้วก็มาพร้อมกับเบรกเกอร์ 60 แอมป์นะครับพัดลมตัวนี้รอบสูงมากถ้าผมเปิดตอนนี้เสียงมันจะดังมากนะเดี๋ยวผมขอไปด้านข้างก่อนอ่ะไปเลยครับมาดูที่หน้าตู้นะครับผมมาดูที่หน้าตู้เลย เปิดปุ๊บนี่เด้งขึ้นมานะครับตัวหน้าจอนะครับเป็นแบบดิจิตอลนะแล้วก็ผมไล่ไปทีละตัวนะครับตัวแรกเป็น gas check นะครับก็จะเป็นการเช็คแก๊สก่อนนะเป็น welding โหมด 4T กับ 2T นะครับผมตัวนี้เชื่อม MMA ได้ด้วยนะครับผมลวด 5 มิลต่อเนื่องสบายๆ 7 มิลก็สบายๆนะตัวนี้แล้วก็นี่ปรับกระแส current ของเจ้าตัว MMA นะครับต่อมา inductance ตัวนี้ถ้าภาษาบ้านๆก็คือตัวควบคุมสะเก็ดไฟครับ splatter control นะส่วน 2 ตัวนี้ครับ finish current และ finish voltage ตัวนี้จะใช้คู่กับ 4T นะเป็นฟังก์ชันเหมือน grater ครับผมจะช่วยเรื่องของจุดสุดท้ายของแนวเชื่อมเนี่ยมันจะนูนขึ้นมาไม่ให้มันบุ๋มลงไปนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเชื่อมแบบธรรมดาดูก่อนนะครับผมอ่ะต่อมาดูที่ตัว feed นี่ feed หนักแน่นนะครับผมเหล็กแข็งแกร่งเลยนะนี่แบบนี้นะครับแล้วก็สามารถปรับแบบ linear system ได้ด้วยนะสายเชื่อม 350 แอมป์เต็มแบบนี้นะครับผมเขียนเลย 35 square นะตัวใหญ่ใช้งานหนักๆได้เลยนะครับเป็นแบบพานานะมาตรฐานแน่นอนแล้วก็ต่อมาคีมเชื่อมไฟฟ้านะครับผม 500 แอมป์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะสายก็ 35 square เหมือนกันคีมกาว 500 แอมป์เหมือนกันตัวเบิ่มๆตัวนี้ใช้ลวดได้ตั้งแต่ 0.8 ถึง 1.2 นะครับวันนี้เรา test เป็น 1.0 นะลากยาวๆต่อเนื่องได้เลยนะแล้วก็ตัวนี้ roller ให้แบบ twin นะครับ 1.0 1.2 นะนี่เมื่อกี้ผมลืมตัวนี้มี inching ด้วยนะครับกด feed ลวดออกมาโดยที่แก๊สไม่จ่ายนะแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเชื่อมเป็นตัวเพจหนา 6 มิลนะครับผมเชื่อมแบบต่อฉากนะกระแสสัก 220 แอมป์นะครับเชื่อมแบบสายหัวเชื่อมสวยๆกว้างๆมาไปดูกันเลยแผ่นเพจ6มิลเชื่อมต่อฉากลวด 1.0 นะครับกระแสเชื่อมประมาณ 220 แอมป์ไปลุยเลยครับ สายหัวเชื่อมแนวกว้างๆนะครับผมแรงดันอยู่ที่ประมาณ 28 โวลต์นะใช้ลวด 1.0 นะครับผมแล้วก็แก๊สเนี่ยประมาณ 15 ลิตรต่อนาที เสียงนิ่งๆแบบนี้เลยนะครับใส่หัวเชื่อมซ้ายขวาได้เลยนะลวด 1.0 ได้แนวเชื่อมกว้างๆแข็งแรงแน่นอน แล้วก็ตอนนี้ Inductance หรือว่า Spatter Control ผมปรับอยู่ประมาณกึ่งกลางนะครับผมก็สะเก็ดก็จะลดลงพอสมควรเลยนะเดี๋ยวรอดูตอนจบนะครับ โอเคซูมเข้ามาดูแนวเชื่อมใกล้ๆครับตัวนี้ เป็นยังไงบ้างใช้ลวด 1.0 นะแล้วผมก็เพิ่มตัว Inductance เข้าไปด้วยนะครับแนวเชื่อมสวยๆแบบนี้เลยนะกระแส 220 แอมป์นะครับผมเชื่อมโดยเจ้าตัวนี้นะครับผม Falcon MAX MIG 350 นะ 350 แอมป์เต็มไฟ 3 เฟสนะแล้วก็อย่าลืมนะครับตัวนี้หนักๆได้ทั้งวันเลยนะรับประกันเลยนะงานบุ้งกี่รถแมคโครอู่รถไถอะไรพวกนี้เอาไปจบได้แน่นอนแล้วก็งานโครงสร้างใหญ่ๆตัวนี้แนะนำเลยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำรีวิวของฟังก์ชันตัว 4T กับตัว Finish Voltage และ Finish Current ให้ดูนะครับว่ามันจะมีผลยังไงเดี๋ยวรอดูคลิปหน้านะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะเดี๋ยวผมกลับมาตอบแน่นอนสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนไปแล้วครับสวัสดีครับ